ได้แค่สามเดือน March สิบสอง สองพันยี่สิบ by แซนชัยหยดซิลลูกดิฉันจะสามเดือนแล้วค่ะ แต่นมแม่มีน้อยมาก ถ้าเทียบกับน้ำหนักตัวคือไม่พอต่อมื้อค่ะ มีวิธีแก้หรือวิธีเพิ่มน้ำนมไหมคะ เห็นบทความคุณหมอเกี่ยวกับนมวัวค่ะ เลยไม่อยากให้ทานนมเสริม รบกวนด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ส่งจากโทรศัพท์มือถือหัวเว่ยของฉัน คำถามนี้สมัยก่อนไม่มีปัญหาเลย คุณย่าคุณยายจัดการให้ได้หมดกินนั่นไม่ได้ก็เอานี่ไม่มีนี่กินก็เอานั่น แต่มาสมัยนี้มีปัญหาเพราะเด็กจะกินอะไรต้องรอให้หมออนุมัติก่อน หรืออย่างน้อยก็ต้องให้อากูเห็นชอบก่อนเด็กจึงจะได้กิน ผมสังเกตว่าปัญหามีมาตั้งแต่เมื่อองค์การอนามัยโลก ฮู และวิทยาลัยกุมารแพทย์อเมริกัน เอ เอ พี ออกแนวปฏิบัติมาตรฐานให้ใช้นมแม่เป็นแหล่งอาหารหลักเพียงอย่างเดียวเท่านั้นจนกว่าอายุจะครบหกเดือนตั้งแต่นั้นมาก็เริ่มมีปัญหาโดยเฉพาะเมื่อแม่ไม่มีน้ำนมหรือไม่มีเวลาให้ลูกดูดนม แต่คุณอย่าไปกังวลมากเกินไปแม้ว่าหมอของหมอสันเป็นหมอเด็กแต่หมอสันไม่ใช่หมอเด็กดังนั้นผมจะตอบคำถามแบบที่คุณเอาไปปฏิบัติได้ไม่ต้องเถนตรงว่าเมื่อแม่ไม่มีน้ำนมก็ให้ลูกอดซะ แล้วผมจะบอกความจริงให้นะ ทั่วโลกใบนี้มีคนที่ไม่ได้ทำตามคำแนะนำของหมอเด็ก คือไม่ได้เลี้ยงนมลูกอย่างเดียวในหกเดือนแรกคิดเป็นเปอร์เซ็นต์มีมากถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของแม่ทั้งหมด การแก้ปัญหาให้คุณทำสองด้านด้านหนึ่งคือการเพิ่มน้ำนมตนเอง อีกด้านหนึ่งคือการเริ่มให้ลูกกินอาหารธรรมชาติอื่นๆที่ไม่ใช่นม การเพิ่มน้ำนมตนเองหนึ่ง ให้ลูกดูดนมบ่อยยิ่งขึ้นวันละ แปดถึงสิบสอง ครั้ง ดูดแต่ละครั้งให้ดูดจนอิ่มหรือจนลูกเบื่อดูดไปเอง การให้ลูกดูดเป็นการกระตุ้นการหลั่งน้ำนมผ่านกลไกอัตโนมัติ รีเฟล็กซ์ ยิ่งถูกดูดมาก ดูดบ่อยยิ่งผลิตน้ำนมได้มาก สอง ให้ลูกดูดนมทั้งข้างซ้ายและข้างขวา สาม ให้ลูกดูดไปด้วยปั๊มไปด้วย คือเมื่อลูกไม่มาดูดหรือลูกลูกดูดจบแล้วมีน้ำนมเหลือก็ให้ปั๊มต่อเก็บไว้ใช้เลย ช่วยไม่ให้นมคัดดีด้วย สี่ อย่าปล่อยให้ร่างกายขาดน้ำดื่มน้ำมากๆทุกวัน ห้า ตัวคุณเองกินทุกอย่างที่ขวางหน้าช่วงให้นมลูก หก จัดการความเครียดให้ดีขณะต้องเลี้ยงลูกด้วยนมแม่ เพราะกลไกการหลั่งนมควบคุมโดยระบบประสาทอัตโนมัติ เหมือนกลไกการขับถ่าย ถ้าเครียดหรือรีบรีบลกลกเมื่อใดเป็นมีปัญหาเมื่อนั้น เมื่อหลายเดือนก่อนผมไปเยี่ยมหมู่บ้านกะเหรี่ยงที่อ ลี้จังหวัดลำพูนขณะเดินชมหมู่บ้านเห็นแม่ลูกอ่อนคนหนึ่งนอนเปลยวนที่ผูกอยู่ใต้ต้นไม้สองต้น เปิดอกให้ลูกดูดนมและร้องเพลงกะเหรี่ยงหญิงหญิงคุณต้องเลี้ยงนมลูกให้ได้อย่างนั้น น้ำนมจึงจะไหลดีเจ็ด มียาสมุนไพรคุกกี้ที่ใช้เพิ่มน้ำนมขายกันเพียบคุณจะลองดูบ้างก็ได้แต่ได้ผลแค่ไหนผมไม่รู้เพราะไม่เคยมีงานวิจัยแบบสุ่มตัวอย่างเปรียบเทียบให้เห็นผลจะจะว่าดีจริงสักรายการเดียว การให้ลูกกินอาหารอื่นควบคู่ไปกับกินนมแม่หนึ่ง ก่อนอื่นลูกต้องพร้อมที่จะกินอาหารธรรมชาติอื่นนอกจากนมแม่ก่อนคือจะต้อง หนึ่งจุดหนึ่ง โงหัวหรือชูคอขึ้นได้เอง หนึ่งจุดสอง อ้าปากได้เองเมื่ออาหารมาแตะแก้มหรือถึงปาก ถ้าให้เด็กอยู่ด้วยเวลาพ่อแม่กินอาหาร เด็กจะเรียนรู้เร็วขึ้นและอยากลองเองเร็วขึ้น หนึ่งจุดสาม งับเอาอาหารจากช้อนเข้าปากได้เอง ถ้าให้แล้วผลักหนีแสดงว่ายังกลืนลงคอเองไม่ได้สอง เริ่มด้วยอาหารเจือน้ำให้เหลวคล้ายน้ำนมก่อน แล้วค่อยๆเพิ่มความข้นหนืดขึ้น สาม อาหารเด็กทารกในทุกวัฒนธรรมเริ่มจากธัญพืช แต่ก็ไม่ได้เป็นกฎตายตัวจะเริ่มด้วยผักผลไม้ก่อนก็ได้ แต่ขอให้เป็นอาหารธรรมชาติที่อยู่ในรูปแบบกินได้เลยโดยไม่ต้องเคี้ยว กินอย่างหนึ่งเป็นแล้วค่อยไปเริ่มอีกอย่างหนึ่งโดยระวังไม่ให้อาหารอยู่ในรูปแบบเป็นเม็ดหรือก้อนซึ่งจะสำลักลงหลอดลมได้ง่ายนายแพทย์สันใจยอดศิลป์